เพชรสายฟ้า ส.สิรินทราครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สิรินทราครับ
อยู่ที่
หนองคายครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มี
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย
น้องๆในค่ายพี่ๆในค่ายครับ
ช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
สิบสามหกสิบสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บูดุดันครับ
เราวันนี้เรามาเจอกับศักดิ์มงคล
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ไฟแรกเลยครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่า บูมวยเข่าเนี่ยครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดักเตะดักต่อยครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
ชัยนรินทร์
เป็นไงเป็นไง
เกียรติบุญเกินครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกยกสาม
ออกไปพ่ายแพ้โดนน้องวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ วันนั้นต่อยร้อยยี่สิบห้าครับเอ้ยร้อยยี่สิบหกครับ
วันนี้ต่อยร้อย มีปัญหาน้ำหนักไหม
ไม่มี
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้สอบเกินอยู่สามปอนด์ครับ
โอ้โห ลดเยอะเนอะ
มา
ครับ
ตั้งใจมาทำที่นี่ครับ
อ๋อคือมาวิ่งอะไรที่นี่เลยแล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบได้ครับ
อืมสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเอาคืนว่างั้นเถอะ
พร้อมครับ
อ่าเราไฟต์นี้คุมคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คุมสองกิโลแล้วก็มาทำ
อ๋อมาทำเอา เราต่อยมวยมารู้ๆหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ ห้าสิบหกสิบได้ครับ
เราคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดหนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ขอพี่น้องชาวหนองคายเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับไป